สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดเงินเดือน จูนภรรยาหนุ่มกะลา หลังเคยวางแผนดูแลสามี หากเลิกร้องเพลง จูนภรรยาหนุ่มกะลา หลังเผยวางแผนหาเลี้ยงสามี หากเลิกร้องเพลง ก่อนยุติชีวิตคู่ 27 ปี เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อนักร้องดังอย่างหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยา จูนเพ็ญสุรี ชีวิตคู่ที่คบหาจนแต่งงานกันอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า 27 ปี หลังตกเป็นประเด็นนักร้องเสียงหนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่น ทับรอยเมียหลวงจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียล ต่อมาหนุ่มกะลาได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลง ต้นสังกัดและครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้น ขอน้อมรับผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัว พร้อมประกาศยุติชีวิตคู่ 27 ปี ทั้งนี้ในโลกออนไลน์มีการเปิดเผยว่าจูนเพ็ญสุรีมีดีกรีเป็นถึง HR ระดับสูงของธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งฐานเงินเดือนของตำแหน่งดังกล่าวสำหรับเด็กจบใหม่คือเริ่มต้นที่ 18,000 บาทถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว และถ้าเป็นตำแหน่ง manager เริ่มต้นที่ 40,000 บาทถึง 150,000 บาท ซึ่งคุณจูนนั้นเป็น HR ระดับสูงสุด ดังนั้นเงินเดือนก็ไม่ได้น้อยแน่ๆ นอกจากนี้คุณจูนเพ็ญสุรีเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าสามีเลิกร้องเพลงหรือเลิกทำเพลงแล้ว เธอก็จะเป็นคนที่หาเลี้ยงสามีเอง อย่างไรก็ตามได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ตอนนี้คุณจูนได้ย้ายจากตำแหน่ง HR ระดับสูงสุดของธนาคารไปอยู่บริษัทแห่งหนึ่งแล้ว ซึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆละค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ